ธรรมชาติมากค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะค่ะ ปลูกป่าไม่ได้ธรรมดานะคะ เลี้ยงมดแดงด้วยค่ะ เลี้ยงมดแดงด้วยค่ะ เลี้ยงมดแดงนะคะ เลี้ยงมดแดงไว้ด้วย มดแดงมาอยู่เต็มเลยค่ะ ผู้ใดอยากเลี้ยงมดแดงสังเกตเด้อค่ะ นี่คือใบยางนาค่ะ ใบยางนา อันนี้คือมดแดงมาทำรังเริ่มห่อตัวค่ะ การอิงอาศัยของสิ่งมีชีวิตโดยธรรมชาติค่ะ มั่งแน่พี่น้องห่อเป็นหมกหมกไว้คันแม่นมีไข่เบิดนี่คือสิคัก สิได้ติดประกาศอยู่เด้นี่ขี่กระม้อยหามาเด้อหามาลักแง่ไข่มดแดงหน้าคู่เป็ดบัดเนี่ย ปลูกเองเฮ็ดเองตะเนาะ บัดยามข่อยเฮ็ดละมาพากันหัวขวนข่อยเบิ่งบัดเนี่ย ไข่มดแดงขึ้นเต็มเลยพี่น้องเอ๋ยมีอยู่ทุกมุมเลยค่ะ ใบยางนา ห่อตัวเข้าคือมดแดงกำลังมาสร้างรังค่ะ มีทุกต้นเลย เป็นตาสะออนบ่ค่ะ ปลูกอยู่ปลูกกินตามธรรมชาติ มันดีแบบนี้ล่ะค่ะ